ก็ไม่มีใครนี่นะ สวัสดีค่ะ บ้านแจ็คกี้หลังไหนนะ เขาบอกว่ากำแพงสีเทา หลังนี้หรือเปล่า อุ้ยมาเช่าอะไรตรงนี้เนี่ย เดินต่อไปอีกนิดดีกว่า กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ ใช่หลังนี้หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันเหมือนแจ็คกี้นี่แจ็คกี้ เธอหรือเปล่า
อ้าว ชิคกี้พาย
เฮ้ย เธอจริงๆด้วย
เข้ามาก่อนสิ
นี่ฉันมีอะไรจะบอกอุ้ย
โอ้ยนี่เป็นไงมาไงเลยนี่เดินมาจากบ้านเธอเลยเหรอ
ก็ต่อรถโดยสารมา แล้วเธอมาเช่าอะไรตรงนี้ล่ะ
ฉันว่าตรงเนี้ยมันสงบดี
ฉันน่ะ
นี่ฉันกำลังเอาเตรียมแพ็คของไปให้คนดอยอ่ะ
โอ้ย
มาช่วยฉันไหมล่ะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะแจ็คกี้ ฉันขอไปพักหน่อยสิ
ไป ไหนๆเพื่อนมาบ้านทั้งทีฉันเนี่ยจะต้อนรับขับสู้อย่างดีเลย ไป
ทรงผมสวยนะคะ
นี่เธอหยุดเลิกเพียกทรงผมฉันได้แล้วนะอ๋อนี่นั่งตรงนี้ก่อนนี่รกหน่อยนะโซฟาฉันกลัวฝุ่นมันเข้าน่ะเดี๋ยวฉันน่ะแล้วเป็นยังไงมาไงเนี่ยฮะ
นี่ช่วงนี้นะฉันขอมาพักด้วยได้ไหมอ่ะฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็อยู่กับฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะแป๊บนึงกินน้ำอะไรอ่ะ
เอาแบบน้ำซ่าๆพวกโค้กพวกโซดาให้ฉันหน่อยโอ้ยเป็นมะนาวโซดาหรือว่านี่เอาค็อกเทลเหมือนคราวที่แล้วอะที่คอนโดเก่าเธออะ
อ๋อ โอเคไม่มีมีแต่น้ำเปล่ามีแต่น้ำเปล่า
เอา จะบ้าแน่ ก็มีแต่น้ำเปล่าแล้วถามทำไม มืดๆอะแล้วนี่ก็แบบ อยู่คนเดียวเหรอ อะไรอะ ฮะ เสียงประตูหน้าบ้านแจ็คกี้อะมันนักใครไหวหรือเปล่า อีบ้านี่แสบไม่หายเลยนะ ต้องนัดผู้ชายแน่ๆไปด่าผู้ชายของมันก่อนดีกว่า ก็ไม่เห็นมีใครนี่ <laughs> หรือว่านางอ่ะจะเอาผู้ชายอ่ะซ่อนตรงหลังบ้านไปดูดีกว่า ก็ไม่เห็นมีใครนี่หรือว่า ด้านโน้น ซ่อนผู้ชายแน่ๆ ใครอ่ะมีใครอยู่ในนั้นห หรือเปล่า ใครอ่ะ
นี่ฉันเองกินอะไรล่ะ
นี่เธอ
มาดูอะไรตรงนี้เนี่ย จะมาดูผักสวนครัวฉันเหรอต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะสิ
อุ๊ยเธอยังไม่รู้จักเลยเนี่ยขมิ้น
เขาไม่หรอ ทำไมรู้อ่ะ
ไหนจักกี้แล้วทำไมเธอมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงอ่ะแล้วเนี่ยเธออ่ะแอบผู้ชายไว้ไหนบอกฉันมา
อ้าว จะมีใครก็ในเนี้ยก็มีแต่ฉันกับเธอเนี่ยทั้งบ้านเนี่ย
นี่เธอบอกฉันมาเลยนะเหตุผลที่เธอมาเช่าบ้านที่นี่อ่ะมันต้องมีผู้ชายใช่ไหม
โอ๊ยไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละอะไร
แต่ ฉันอะได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านเธอเปิดนะแล้วพอฉันเดินออกไปอ่ะมันก็บอกหันมีใครสักคนอ่ะเฮ้ย จะว่าเป็นโจร
ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไปเข้าบ้านพักผ่อนคิดมากเนี่ยมาบ้านเพื่อนเนี่ยอุ๊ยอะไรเหรอ
ป้าฉันคิดมากเหรอ
โอ้ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยวไปแล้ว โอ๊ยหอมรามากเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
เธอลองทานนะ
คุยแซ่บอ่ะ
โอ๊ยขนลุก อะไร
ชิคกี้
โอ้ อะไร
ฉันเห็นผู้ชายเดินผ่านตรงนี้
นี่เธอยังไม่เลิกคิดมากอีกเหรอเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
เราเป็นเพื่อนกันนะจะแอบคบแอบซุ่มผู้ชายอ่ะก็ควรบอกฉันมั่ง
โอ๊ย มันไม่มีอะไร เสียงโทรศัพท์ ใครโทรมา
ก็ไม่มีใครนี่นะกินส้มดีกว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ด่าฉันเหรอด่าฉันเป็นตุ๊ดเหรอฮะตุ๊ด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 อยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้
เผ็ดแซ่บ แล้วนี่มันไปไหนไม่คุยโทรศัพท์นานไปดูมันหน่อยดิ
ซ่าเจอ
แจ็คกี้ เอา
เนี่ยฉันไปเก็บมะยมมาเมื่อกี้เนี่ย
แล้วทำไมคุยโทรศัพท์นานอ่ะนี่แสดงว่าเธออ่ะแอบซ่อนผู้ชายเหมือนเดิมใช่ไหม
ฉันไม่ได้ โอ้ยนี่เธอ move on จากเรื่องการซ่อนผู้ชายฉันไม่มี
เอ้า ใครโทรมาแจ็คกี้
โอ้ยไม่รู้หรอกฉันน่ะรับ 2-3 รอบแล้วก็ไม่มีใครคุยแล้วก็วางสายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแถมยังด่าฉันว่าฉันเป็นตุ๊ดอีกอ่ะ
นี่จะบ้าเหรอก็เสียงโทรศัพท์มันตัด เธอไม่รับใช่ไหม
ไม่อะอยากรับก็รับเอง
เดี๋ยวไปรับให้ มันอาจจะไปโรงพยาบาลที่จะเธออาจจะไปผ่าตัดหรือเปล่าก็ไม่รู้สวัสดีค่ะเพื่อนแจ็คกี้รับสายจ้า ฮัลโหล
เป็นไงบ้างอะใครอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล บ้าเหรอ แจ็คกี้ใครอะ
ก่อนเนี่ยฉันบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นคนที่โทรมาแกล้งอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเธอมานั่ง
โอ๊ย
เนี่ยไปกินหมาตายมาหรือไงฮะเหม็นขนาดเนี้ยไส้เน่าแล้วมั้งเนี่ย
ก็แค่ตดเองอะก็ไม่เห็นเหม็นเท่าไหร่นี่
โอ้โห ฉันว่ายำส้มตำฉัน
เดี๋ยวก่อน โอ๊ยเธอฉันไม่ไหวแล้วฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะโอ๊ย โอ๊ย
ไม่ใช่แค่เธอไม่ไหวฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันหรอก กดไส้เน่าเลย
แจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้เธออยู่หรือเปล่า ใครแอบดูเราอะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่ แต่เราก็ล็อกประตูห้องน้ำนะ สงสัยเราอะจะคิดมากไปอะมันก็อาจจะจริงอย่างที่แจ็คกี้ว่านั่นแหละเขาคงไม่ได้ซ่อนใครหรอก อะไรอะ นี่ ฉันตาฝาดไปใช่ไหมแจ็คกี้แจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
อะไร เป็นอะไร
แจ็คกี้แจ็คกี้ฉันว่าเข้าไปในห้องเธอก่อนดีกว่า
เป็นอะไรเนี่ย อะไร อะไร
แจ็คกี้เมื่อกี้ฉันไม่ได้ตาฝาดนะมันเหมือนใครก็ไม่รู้ว่า มาแอบดูฉันเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ๊ย
เธอฉันว่าบ้านเธอจะต้องมีคน
นี่
มาคอยจะทำร้ายเธอแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันก็อยู่ของฉันนะแบบเนี้ยเป็นเดือนสองเดือนก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
เฮ้ย แจ็คกี้ฉันว่านะฉันเริ่มไม่ไว้ใจอ่ะฉันขอปิดหน้าต่างก่อน แจ็คกี้นี่เธอฉันว่านะเธออย่าชะล่าใจดีกว่า
นี่ อ๋อนี่ฉันว่าเธออะใจเย็นๆก่อนนี่เป็นกระต่ายตื่นตูมแบบเนี้ยหน้าตาเปิดหมดโอ้โหดูสิ
นี่แจ็คกี้จริงๆนะฉันเห็นสองครั้งอะแต่เธอก็ไม่เชื่อฉันอะประตูหน้าบ้านเธอเปิดแล้วก็ข้างอีก
มันไม่ใช่ฉันไม่เชื่อแต่ฉันก็อยู่มันก็ไม่เห็นมีอะไร
แต่แจ็คกี้ฉันว่าฉันมั่นใจนะว่ามันจะต้องมีคนอะแอบเข้ามาในบ้านเธอไม่งั้นอะไม่เห็นสงสารหรอกอาจจะเป็นพวกโจรบุกบ้านมาทำร้ายเธอก็ได้
แล้ว
ไปดูกับฉันหน่อย
ไปเหรอ
นะ ไป เดี๋ยวก่อนแจ็คกี้ฉันว่านะบ้านเธออะมันก็แค่นี้เธออะไปหาทางนี้เดี๋ยวฉันอะไปหาทางโน้น
ก็ได้เพื่อความสบายใจของเธออะทำให้ก็ได้
ไปเร็ว ไม่มี หรือว่า จะเป็นแจ็คกี้ ที่แกล้งเรา เอ้าหายไปละมันต้องเป็นแจ็คกี้นั่นแหละ เราอะคิดอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแผนการของไอ้แจ็คกี้มันคงหลอกให้เรากลัวนั่นแหละตอนที่เราบอกมันอะมันไม่เห็นเดือดเนื้อร้อนใจเลย จัดการไอ้แจ็คกี้ก่อนดีกว่า
บ้าอะไรของมันอยู่มาไม่เห็นจะมีอะไรเลย เนี่ยบ้านก็มีแค่เนี้ยจะไปมีใครล่ะ ก็ไม่เห็นมีเนี่ยก็แค่นั้นนี่นะ ใครอ่ะก็ไม่มีนี่โอ๊ยลำค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะหรือว่า ยายชิคกี้พายแน่ๆนางอ่ะจะมารับน้องบ้านใหม่ฉันสิ หลอกให้ฉันกลัวดีนะคอยดูเถอะเจอหน้าจะด่าให้สาสมเลย นี่
เธอบ้าเหรอนี่เธอแกล้งฉันใช่ไหม
แหม เธอนี่แหละแกล้งฉันใช่ไหมเปลี่ยนชุดเร็วเชียวนะ
ใครจะเหมือนเธอล่ะ สูงสูงใส่ชุดแฟนซีนี่เธอคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ
นี่เธอไม่ต้องมาหลอกฉันเลยนะแกล้งแต่งตัวแฟนซีก็บอกฉันมา รับน้องฉันถึงบ้านเลยนะหล่อนเนี่ยฮะ
นี่แจ็คกี้ไม่ต้องมาแกล้งแล้วมาทำแบบนี้ได้ไหมฉันเบื่อเข้าบ้านก่อนเธอแกล้งฉันใช่ไหมแกล้งแต่งตัวไปชุดสีชมพูเหรอ
แต่เอ๊ะถ้ายายชิคกี้พายมันแต่งตัวเร็วขนาดนั้นนะ แต่ที่เราเห็นน่ะมันก็สูงนี่นะแต่ยายชิคกี้พายอ่ะมันไม่ได้สูงนี่ ชิคกี้พาย เธอ
แจ็คกี้ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เธอไม่ได้ไปเคาะประตูฉันใช่ไหม
ไม่ได้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ยแต่ฉันมาคิดดูแล้วว่าคนแต่งตัวแฟนซีนี่ก็คงไม่ใช่เธอหรอกใช่ไหมอะ
เธอ ใช่ไม่ใช่ฉันแล้วไม่ใช่เธอใช่ไหม
ไม่ใช่สิ
แจ็คกี้มันเริ่มจะอันนี้แล้วว่าฉันว่าเธออะไล่ปิดประตูดีกว่าก่อนที่มันอะจะมาแล้วตอนนี้
งั้นเธอไปปีนข้างหลังบ้านเดี๋ยวฉันปีนตรงนี้เอง
โอเคเดี๋ยว
เธอ
ฉันว่านะแจ็คกี้เข้าไปอยู่ในห้องดีกว่าไป
อยู่ไหม
แจ็คกี้ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันอะไม่ได้ตาฝาด
ฉันก็ไม่รู้อ่ะน่าอาจจะเป็น
แจ็คกี้ ฉันไล่ปิดแต่ประตูห้องน้ำเมื่อวันนี้ฉันลืมปิดประตูด้านหลังอ่ะ
ทำไงดี
แจ็คกี้เธอดูกลอนประตูดิ ทำไงอ่ะ
แต่เดี๋ยว สิเร็วสิ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ เราจะเปิดได้หรือเปล่าอ่ะเธอ เราจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
เธอนี่มันเหมือนไอ้ตัว
โจรที่มันบุกบ้านฉันนี่
เปิดบ้านได้เลยอ่ะ
นี่แจ็คกี้มันจะไปแล้ว
เธองั้นเรามารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
แจ็คกี้ทำไมอ่ะ ชิคกี้ ทำไงอะมาข้างหลัง เธอ ฉันว่านะเราอะต้องรีบไป ยังไงอะ
มันออกไปแล้ว
ฉันว่าเรารีบ
เรา รีบไปกันเถอะ
ออกไปจากบ้านนี้ดีกว่า
ไปสิ ไปเร็ว
เร็วสิแจ็คกี้
เธอออกไปก่อนสิ ลากออกไป
แจ็คกี้ มันไม่มีใครแล้วไปเราอะรีบวิ่งหนีดีกว่าไป ด้านนี้ไม่มีอะแจ็คกี้ฉันว่ามันน่าจะไปแล้วเราอะไปดูหน้าบ้านดีกว่า
อะไร เฮ้ยน้ำมัน
มันอะไรอะ
เธอลืมไว้หรือเปล่าของเธอเหรอ
ไม่ใช่
มันไม่เคยอยู่ในบ้านฉันเลยนะไปหยิบสิ
มันอะไรอะ
อะไรอะ
เธอ
หยิบมา
ทุกคน
คืออะไรอะ
เปิดดีไหมอะมันคืออะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้อะ
ระเบิดหรือเปล่า
มันเป็นระเบิดอะ
ทำไงดีอะเปิดไหม
เราก็ต้องเปิดแล้วสิเธอ
เปิดแล้วนะ 1 2 3 3